ครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตที่ดินนะครับ ที่ดินตรงนี้ครับพอดีมีคนเขาเรียกร้องมาให้ถ่ายจากทางเข้าข้างหน้าเข้ามาถึงตรงที่นะครับ ว่ามันเส้นทางมันเป็นยังไงครับ ที่ตรงนี้เนื้อที่1งานกับอีก 0.9 ตารางวานะครับเนี่ยครับตรงด้านหน้าครับ ตรงนี้จะเป็นเขตถนนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เสาไฟมาจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ น้ำประปาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับก็ ต่อจากตรงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินนะครับ ที่ดินอยู่บ้านล่องเบอร์นะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดินตรงนี้1งานกับอีก 0.9 ตารางวานะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะครับ เราเริ่มต้นจากที่ถนน1020ครับ นี่ ผมมาจากตลาดห้วยสักนะครับ มาจากตลาดห้วยสักอยู่ประมาณ5กิโลครับ เข้าไปอีกประมาณ1กิโลครับ ก็จะถึงตัวที่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เข้ามาอยู่หน่อยนึงก็จะถึง ก็จะเห็นไอ้ตัววัดนะครับ วัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ วัดล่องเบอร์ครับ แล้วก็มาอีกหน่อยนึงก็จะถึงโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้โรงเรียนล่องเบอร์วิทยาครับ มีร้านค้าชุมชน ส่วนถนนมันจะเป็นถนนดำนะครับ ถนนลาดยางมะตอยครับ เดี๋ยวอนาคตเขาก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตเลนคู่ครับ ก็ตอนนี้ทำมาถึง ข้างหน้าแล้วครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับตรงนี้ ร่องเบอร์ในหมู่9ครับ ที่จริงใน ตรงที่จะเป็น หมู่บ้านร่องเบอร์ในนะครับหมู่ที่9นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตเทศบาลนะครับ นี่ครับจะมีวิวภูเขานะครับด้านหน้า ก็จะถึงแล้วนะครับ พอมาถึงตรงสามแยกตรงนี้ครับเลี้ยวเข้าตรง เลี้ยวขวานะครับ นี่ครับเลี้ยวขวาตรงซอย6ตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะถึงตรงที่ครับตรงที่มีโอ่งตรงนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้ครับ พอดีมีคนเขาเรียกร้องมาให้ถ่ายจากทางเข้าข้างหน้า เข้ามาถึงตรงที่นะครับว่ามันเส้นทางมันเป็นยังไงครับ วันนี้ก็เลยมา อัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้เนื้อที่1งานกับอีก 0.9 ตารางวานะครับ ที่ตรงนี้ เนี่ยครับตรงด้านหน้าครับตรงนี้จะเป็นเขตถนนนะครับ เขตถนนมันจะ ได้เนื้อที่เพิ่มมาอีกประมาณ15 ตารางวาเนี่ยครับ เพิ่มมาครับจากตรงนี้ครับเขต ตรงนี้ถึงเขตถนนนะครับตรงนี้นะครับ ได้เนื้อที่ด้านหน้ามาอีกหน่อยนึงครับ เหมือนเป็นที่งอกครับ ไม่เชิงกับงอกครับก็คือเราสามารถปลูกผักอะไร ด้านหน้าบ้านได้อีกหน่อยนึงครับ ที่ตรงนี้นะครับ เลขที่โฉนดครับที่โฉนด156122หน้าสำรวจ14759เลขที่ดิน1076ครับ1งานกับอีก 0.9 ตารางวาครับ ที่ตรงนี้อยู่บ้านร่องเบอร์ในนะครับ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ เนื้อที่ตรงนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ล้อมรั้วไว้แล้วทั้ง3ด้านนะครับเป็นรั้วไม้ กับรั้วลวดหนามครับ ในที่ก็จะมีโอ่ง1ใบนะครับ ที่เหลือ ไม่มีอะไรเลยครับมีต้นกล้วยที่ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีเสาไฟมาจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ดึงสายไฟเข้าบ้านได้เลยครับ แล้วก็มีไฟทางอยู่ตรงนี้ครับ มีชาวบ้านล้อมรอบนะครับตรงนี้หน้าบ้านจะมีเขตถนนมันจะกว้างหน่อยครับโซนนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นดอกอะไรผมไม่แน่ใจครับ โอ่งเป็นโอ่ง โอ่งใส่น้ำครับ เข้ามาในตัวพื้นที่นะครับ นี่ครับ เขตหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตามเสาเดิมตรงนี้เลยครับ เข้าไปข้างใน ที่ดินตรงนี้ หลักโฉนดมันจะอยู่ข้างหลังเสาต้นนี้นะครับจะอยู่ในเขตฝั่งโน้นครับ ถ้าจะทำรั้วก็ต้องเอาเสาตรงนี้ออกครับ แล้วก็ ขุดหลุมตรงนี้แทนครับ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นพวก ผักแคผักอะไรไม่รู้ครับผักชะอม มีต้นมะม่วงครับ ต้นกล้วย ดินแถวนี้จะดำอยู่ละ ประมาณ350บาทนะครับ350ถึง400บาทครับเป็นดำ5คิวนะครับ เป็นดำใหญ่ นี่ครับหลักโฉนดอีกหลักก็จะอยู่ตรงนี้ครับ7387เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อปลาของชาวบ้านนะครับ เป็นบ้านสวน ด้านฝั่งนี้ก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะครับ ก็ถ้า จัดสรรดีๆก็มาทำบ้านไว้ด้านหลังครับ แล้วด้านหน้าบ้านนี่จะกว้างเลยครับ ทำเป็นสนามหญ้าอะไรหย่อมๆไว้ตรงนี้ครับ ดินตรงนี้เป็นดินเดิมเลยนะครับ ดินจะเป็นดินดำ ส่วนตรงนี้หลักโฉนดก็จะถึงตรงนี้นะครับ 6427นี่ครับ นี่ครับจากตรงนี้ไปถึงเขตถนนก็ประมาณ2วาครับ ตรงนี้เราสามารถปลูกผัก สวนครัวได้ครับ นะครับเสาไฟฟ้าก็ถึงหน้าบ้านเลย น้ำประปาอยู่ตรงนี้นะครับท่อน้ำประปา นี่ครับก็ ต่อจากตรงนี้ไปเลยครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน โอเคก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ